มาเบิ่งเด้อบัดนี้จ้า แนวบ่ได้ปลูก แนวบ่ได้ปลูก เพิ่นก็อยากเกิดพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ แนวปลูกบ่ได้กิน แนวกินบ่ได้ปลูกเด้บางที อันนี้คือคือว่าบ่ได้ปลูกเด้อค่ะ เกิดเองนะคะ ก็เลยเอาแบบมาเฮ็ดค้างเฮ็ดหยังไว้เพิ่นนะคะ ก็เกิดเองตามธรรมชาติบ่ต้องใส่ปุ๋ยบำรุงอิหยัง แล้วก็เกิดของเรามาเนี่ยหอยอ่อนโตนเอ็นเต้นอยู่พี่น้อง บ้านเฮาก็เอิ้นว่า บักน้ำเลยพี่น้อง เพียงแต่ว่ามันหน่วยใหญ่ซื่อๆค่ะ เพราะว่ากินบ่ทัน เนี่ย มันก็เป็นแบบขรุขระนิดนึงก็เป็นทำธรรมชาติอะ ไม่ได้ใช้ยาใช้อะไรอะปลอดสารพิษ นี่ หลี่อยู่พุ่นทั้งเทิงอีกพุ่นพามาเบิงบ่แม่นหน่วยน้อยๆเด้อค่ะนี่เด้อใหญ่เติบอยู่จ้ะ นี่ มาดูอีก แล้วก็จะมีด้านบนอีกนี่ อันนี้บ่คันได้แก่ปานใดนี่กำลังเป็นตาแซ่บ มาบัดนี้เฮามาเบิ่งรายการต่อไปบักอือพี่น้อง บักอือ นี่ก็บ่ได้ปลูกนี่ก็อยากเกิดนำเขานี่ก็ได้ นี่ หน่วยใหญ่เติบแล้วค่ะ วางคนโลอยู่นี่ย่างมาเกือบเป็นตีเลยสถานที่นี้มันไม่ใช่สถานที่จะมาเกิดนะคะ มันไม่เป็นสวนผักค่ะ มันเป็นเดินบ้านค่ะ เขาเรียกว่าเดินบ้านนะคะ จักนางสิอยากมาเกิดแบบโชว์หน้าโชว์ตาอยู่หน้าบ้านคักๆแน่ๆนี่ เนี่ยเบิ่งดูวางคนโหลอยู่พี่น้อง เป็นตาอ่อนซ้อนคักโอ้ยข่อยอ่อนซ้อน